นะครับถอยหลัง เดินหน้า ถอยหลัง สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ฟาร์มิงเจียนะครับในนามของกลุ่มนักประดิษฐ์อิสระคิดนอกกรอบนะครับก็นำตัว มอเตอร์ control ด้วยรีโมทไฟฟ้านะครับใช้รีโมทนะครับรีโมท1กิโลเมตรนะครับ มาให้ท่านชมกันนะครับ ตรงนี้เรา ประกอบด้วยตัวรีโมทนะครับภาพที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้คือการประกอบแล้วก็ดัดแปลงรีโมทนะครับเพื่อให้ใช้งานได้กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้ามอเตอร์ brushless นะครับตัวนี้ที่เราเอามาประกอบก็จะเป็นมอเตอร์ชุดมอเตอร์ brushless นะครับ มอเตอร์ brushless ชุดนี้จะเป็นชุดที่ใช้ในการ ใส่อุปกรณ์พวกตัวลีนตัวหมุน ดึงสายไฟดึงปล่อยสายไฟอะไรเหล่านี้นะครับตัวใหญ่ๆนะครับ ก็ ในชุดนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless 350 วัตต์ นะครับ 24 โวลต์ใช้รีโมทคอนโทรล1กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้เราก็ กำลัง ออกแบบนะครับแล้วก็นำ ไปใช้งานนะครับตัวนี้จะเป็นตัวชุดรีโมทตัวที่เรากำลังทำอยู่ในภาพที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้คือการ ปรับแต่งวงจรนะครับเพื่อให้วงจรเขาสามารถที่จะสั่งมอเตอร์ brushless ให้เดินหน้าถอยหลังด้วยรีโมทตัวเดียวนะครับ รีโมทก็จะมีปุ่ม A ปุ่ม B นะครับ ก็จะกดเดินหน้าถอยหลังนะครับเพื่อให้ สามารถจะ สั่งมอเตอร์ให้เดินหน้ากดเดินหน้าแล้วก็กดถอยหลังได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับถึงการใช้งานที่สะดวกนะครับ แล้วก็ ควบคุมระยะไกลนะครับกรณีที่เราใช้งานเกี่ยวกับการปล่อยสายยางปล่อยสายไฟ หรือจะใช้ในการขับเคลื่อนเดินหน้าถอยหลังนะครับโดยที่ยังไม่มีเลี้ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบใช้รีโมทธรรมดานะครับถ้าแบบมีเลี้ยวก็ต้องใช้เป็นพวกวิทยุบังคับนะครับตรงนั้นพวก RC นะครับก็อีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตรงนี้เราต่อไฟเสียบไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ กด ตรงนี้ก็เดินหน้าถอยหลังนะครับตัวกล่องนี่เราก็ เป็นกล่อง control ควบคุมตัวนี้ควบคุมเรื่องของรีโมทนะครับ ตัวรับรีโมทรับสัญญาณรีโมทได้1กิโลเมตรตัวนี้ก็จะเป็นกล่อง control มอเตอร์นะครับ เราก็อย่าให้โดนน้ำนะครับทั้ง2กล่องนี้ตัวนี้ก็ใช้พลาสติกครอบไว้นะครับ อยู่ในที่โล่งนะครับเพื่อให้รับสัญญาณได้ดีนะครับตัวนี้เป็นปุ่มที่ใช้ในการเร่งเบามอเตอร์นะครับหมุนซ้ายเร่งหมุนขวาเบานะครับ แล้วก็ตัวกล่อง ตัว control ตัวปุ่มนะครับ ปุ่มเราก็ติดแท่นกล่องเราก็หาที่ไว้นะครับ ปุ่มก็หาที่ไว้ได้นะครับ แล้วเราก็ใช้รีโมทควบคุมนะครับ อย่างนี้นะครับ เดินหน้า ถอยหลังนะครับ หมุนเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือตัวนี้สามารถควบคุมได้ระยะไกลสุดคือ 1 กิโลเมตรนะครับ ก็ เราก็มีมาให้ดูกันนะครับสำหรับการใช้งานเหล่านี้นะครับ ก็จะมี หลากหลายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือหลังจากที่ดูแล้วนะครับ ก็ต้องมาตัดสินใจนะครับ ของเราก็จะเป็นราคาจะสูงกว่านิดนึงนะครับ ตัวนี้ชุดหนึ่งอยู่ประมาณ 6,200 นะครับ ของกลุ่มนักประดิษฐ์ฟาร์มิงเจียนะครับ 6,200 บาทนะครับ ทั้งชุดนะครับ ก็จะมีตัวมอเตอร์ นะครับ แล้วก็เป็นมอเตอร์เกียร์ทดนะครับ เข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บนะครับ แล้วก็ราคาขายจะอยู่ที่ 7,300 นะครับ ตรงนี้โดยประมาณนะครับ และณราคาเดือนพฤษภา 2563 นะครับ ราคามีขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ถ้าท่านประกอบจากทาง เว็บของจีนเว็บนอกเว็บ Lazada อะไรเหล่านี้ก็จะอยู่ประมาณ 4-5 พันนะครับ ไม่ถึง 6,300 นะครับ แต่ถ้าท่านขี้เกียจที่จะประกอบนะครับ ขี้เกียจจะหาหรือว่าทดสอบนะครับ ก็ให้ ใช้บริการของฟาร์มิงเจียนะครับ กลุ่มของเรานะครับ ก็จะเป็นราคาแค่ 6,200 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมแล้วก็ ดูนะครับ อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปนะครับ จะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนใครๆ สวัสดีครับ